สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อเนาะทุกคนขออนุญาตไหว้มือเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่ามือหนึ่งสวรรค์น่ะต้องจับกล้อง อีกอย่างหนึ่งมันขาตั้งกล้องน่ะ มันบ่ได้อยู่นำเราตลอดเวลาเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่อนนี้น่ะเนาะมื้อก่อนน่ะก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นตีมาอยู่เรื่องสวรรค์ไหว้มือเดียวนะสวรรค์ก็บ่อยากไหว้ดอกพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อเราอยู่คนเดียวซี้นะเนาะบ่มีคนจับกล้องให้แล้วก็ขาตั้งกล้องน่ะก็พู้อยู่ลุ่มอยู่นาพู้เนาะอันนี้ก็คือขอโทษขออภัยเด้อจ้าเนาะตอนนี้สวรรค์กำลังสิพาทุกคนไปเถียงป้าแหล้พี่น้องป้าสิไปพาไปจอบเบิ่งเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ป้าแหล้สิได้รับทรัพย์ แต่สวรรค์อยากให้ทุกคน เบิ่งนำว่าเลารับทรัพย์จากหยังไปติปะมื้อนี้น่ะ เดี๋ยวเราสิมีลงไปดูดน้ำกินปลาอยู่ลุ่มแหน่เนาะเขาน่ะบ่าวแล้วก็อีพ่อน่ะลงไปแหละเดี๋ยวสวรรค์ลงนำหลังเถียงใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันอยู่คนละมุมเนาะมาทางนี้ก็จะเป็นเถียงนาป้าหลีแต่ว่าไผก็คือสิลงหนองเบิดแล้วแหละ นี่ไง เพิ่นลักขายข้าวอีกแล้ว ยกที่สองแล้วเดะนี่นะป้าข้าวคือหลายแท้ขายสองยกสามยกเลย ยกทำอิฐนะขายคาลานพี่น้องเนาะ ยกนี่นะให้เอาในเหล้าเลยป๊าดโธ่ปีนี้จังแม่นเลาหมาน
สองร้อยปลายนี่
<laughs> บ่ได้เว้าจักดี้ว่าสิยืมเงินนะ
อยากยืมเงินยามใดมีแต่บ่มีบ่มี
ป๊าดโธ่
โหดโห
พายกระเป๋าใหญ่มาอยู่
เอ้ยพายกระเป๋าบางไงก็บ่มีเงิน
มีแต่กระเป๋าซื่อๆเฮ้ย
ปล้นเลย
สิขายไปออกวีโก้บ่นี่หือ
ขายไปเส้นนี้
เอ้า <laughs> ไปลักเป็นหนี้ตอนใด
เจ้า
ป๊าดเห็นแต่ไปเกี่ยวข้าวบะล่อมบะล่อมบ่ได้แท้พัดว่าสิขายข้าวไปใช้หนี้ <laughs> โอ้มื้อนี้สิขายไปเท่าใดนี่
จะไก่จะสอบเลย
นับเบิ่งดูค่ะ
เราจะขายไปสี่สิบสอบ
ขายสี่สิบกระสอบพี่น้องก็อยู่ตกอยู่ในโตนปลายเนาะหรือว่าตันกว่าๆ แต่ว่าข้าวราคาข้าวตอนนี้นะมันก็ขึ้นกว่าตอนสวรรค์ขายอยู่พี่น้องเนาะ
ต้นขึ้นเพิ่นอยากลง
ตอนที่เราปั้นแล้วแล้วก็ขายเลยตอนนั้นนะเก้าบาทห้าเด้เนาะ เก้าบาทครึ่ง ตอนนี้นะสิบบาท แต่ว่าเราให้แต่ป้าแหล้นี่แหละ ปกติข้าวมันกำลังลงแหละ เราแชตหาเอื้อยม่อนแล้วก็ว่าเออเก้าบาทเจ็ด
อืม
เลาก็ตอบมามื้อเช้านี้
โอ้เหี้ย
อ้า หนูกัดเหรอ
แม่น
<laughs>
ตัวได้ไปเจอ
อ๋อ เจ้าว่าเป็นกระสอบเลย
เดี๋ยวผมก็เอาขึ้นกัดนั่นอันนี้อะโล
คันใส่เป็นสอบแล้วมันมักกัดได้หนูน่ะ
อืม
อือ นี่พี่น้อง
เฮ้ยกับเขาแน่หนึ่งกับนี้
มันพยศ สรุปแล้วปีนี้น่ะเจ้าได้ข้าวหลายกว่าปีที่แล้ว
แม่น
ได้จักกระสอบ
ได้สองร้อยไปกระสอบสองร้อยสี่ห้าสิบสอง
ได้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ขายไปแล้วห้าสิบกระสอบพี่น้องเนาะ แล้วก็สิขายอีกสี่สิบเป็นเก้าสิบ เออก็ยังหลายอยู่นะขายอีกจ่งไว้จักห้าสิบสอบนี่
ก็เบิดไปนะคะ บ่พอกินนะเจ้า
<laughs> บัดนี้เงินนี่มีแต่ลูกชายกินบ่ยังสิบ่คุ้ม
อืม มันบ่พออะไรข้อยจงเงินไปแปดสิบกระสอบขึ้นเมื่อ
ต่อปีหนึ่งนี่นะ
อืมเพื่อเป็ดเพื่อไก่อีกเด้
อืม แม่นอยู่พี่น้อง ถ้าเฉพาะกินนี่รวมรวมแล้วนะ ความจริง
คือสิบ่มีข้าวปลูกติเนาะหมอกจอกเทื่อนะ
บ่ค่อยบ่ค่อยเบิดหลายนะ
เอาผิดกับปูเอาใส่เลยก็ได้
แม่นบ่เจ้าเขียนไว้อยู่บ่เจ้าน้อยผัดขายฮอดข้าวปลูกคือปีที่แล้วนี่ <laughs> ป๊าดโถ
เขาให้อยู่เทียงขายเก่าขายของกระปุก
แล้วลุงรักอยู่นี่หรือไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่น อย่าว่านะ มาแล้วผัวหาข้าวปลูกบ่เห็นปีที่แล้วนี่พี่น้องไปเอาข้าวนำแม่สวรรค์มาหว่าน เฮ็ดข้าวปลูก <laughs> แล้วขายจนเบิด
ขายกระปุกเบิด
โอ้สุดยอด
คนบ่ได้เป็นเหล้าเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้เป็นกระปุกบ่เขาปลูก
<laughs> อ๋อ ปีแล้วนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนานะเขาเจ้าเดะเนาะ
อืม
ผ่าตัดมาก็มีซีมอนพรชัยแล้วก็บ่รู้ว่าเขาเอาตัวใดไว้ ข้าวปลูก โอ้ ก็ดีนะเนาะมาเอาแบบนี้บ่ได้ยากร้าย
แม่น
ยกลงยกลง เราคิดว่าซุมเจ้าสิร่ายข้าวอีกเดะนี่นะ
กลับมาหายนี่ยังได้บ่สิบสองตอน
คันมาหายเพนบ่ได้สวยผู้ใด
ตะกี้คิดว่ายังสิเข้าสวนอ้อยยังสิย่างมาแล้ว โอ้ คิดว่าขี่รถมาเบิ่งก่อน
เจ้าสิเขาซื้อหอยบ่
ว่าสิมา อั่น รูดบักถั่วให้อีแม่ แต่ว่าคือสิบ่ได้รูดแล้วแหละมันสวยย้านมันแตกเบิด
ไปลงพาไปดูน้ำบ่
นี่ เต็มรถหนึ่งพี่น้อง ขายหลายปานนี้ยังสิย้านบ่เหลืออีก ป๊าดโถ
ได้
เออ พี่น้อง
มีแนวได้
ทุกคนอาจสิยังบ่รู้เนาะว่าป้าแหล้นะเลาไปเฮ็ดอีกธุรกิจหนึ่งนอกจากเฮ็ดนาน่ะ
เป็นหมูตกเพื่อน
เออ <laughs> เพิ่นออกรถอัดเฟืองพี่น้อง แต่ว่าหุ้นกันกับหมู่เลาเนาะ อันที่เห็นเลาไปซุมื้อซุมื้อนี่น่ะ ลุงรักน่ะไปอัดเฟืองบ่ค่อยได้อยู่ดอก
อืม
หลายหลายคนก็เออ ยามกินคือบ่เห็นป้าแหล้นั่นนี่ เลาบ่ได้อยู่บ้าน มีแต่อยู่มื้อนี้ อย่าว่านะขายข้าวแล้วก็สิไปนะ
แม่น
นั่น <laughs> นี่จ้าถึงเวลาไล่เงินแล้วทุกคน มาลุ้นซิว่ามื้อนี้สิได้รับจักหมื่น
อืม
<laughs> รอบที่แล้วขายไปห้าสิบกระสอบนะได้หมื่นเท่าใดนะ
ได้หมื่นเจ็ด
ได้หมื่นเจ็ดนะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันสิได้น้ำหนักแน่เนาะ คือมันหนักแรงนะข้าวแล้วฝนหำ <laughs>
<laughs>
อาจจะแม่นฮู้ว่านั่นก็ขายตะกี้ก็ดีเขาบ่ได้ฮู้ว่าสิซื้อรถอันเฟืองเนาะ
เอาแล้วตอนไหนอยากให้ให้ขายเนาะตอน
อา
อ่า
เออ
ก็บ่ฮู้ว่าคันมันก็บ่บ่บ่จำเป็นก็บ่อยากขายหั้นเด้ไว้ขายยามนั้น
แม่น
อัดเฟืองก็เร่งเอาพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็เบิดนี่บ่เฮิง
จักว่าปีนี้นะยามลงนามันสิขึ้นบ่จักเนาะข้าวนะ เพราะเขาเจ้าขายแต่หัวปีแทบสิเบิดเลยเดะปีนี้ค่ะ
อื้อ แบบสิบ่มีข้าวขายแล้วบัดนี้ แต่มันปีนี้มันยังขึ้นฮอดสิบบาท
ปีที่แล้วนี่นะ คนจ่งข้าวไว้ขายยามนาน่ะหลาย แต่สุดท้ายราคาข้าวบ่ขึ้นนะ
เนาะ
อืม แต่ปีนี้มันเขาเจ้าขายเบิดแล้วยามนาน่ะอาจสิราคาข้าวขึ้น
เอา
ขึ้นฮอดซาวบาทก็ขายครึ่งสอบก็ขาย
คันขึ้นซาวบาทก็สิขายจ่งไว้จักสอบสองสอบก็พอแล้วเรา <laughs> สิมาหา
สิมาหายเอาตะวันอีก
สิมาหายืมกิน
เอาของสวรรค์เอาหลายๆก็ได้
แม่นสาม
<laughs>
สามหนึ่งสาม
ความจริงนะโทรให้เพิ่นมาซื้อแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ไปเอาข้าวบ่อนอื่นเนาะพอดีป้าแหล้เลาก็บ่อยู่นำ
สี่ ห้า เด้
ตอนเช้าตอนนั้นน่ะ
หนึ่งโตนสี่ร้อยเก้าสิบห้าโลได้อยู่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาท
โอ้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
มันบ่พอนี่ โอ้ยคือได้น้อยแต่ว่าได้ฮอดสองหมื่น
ตักอีก ให้มันฮอดสองหมื่นได้แล้วนะ
ตักเลยสิไปกินอยู่ไสเจ้าใช้ข้อยกินนำบ่
<laughs> บ่มันยังล่ะ
อะแล้ว
เจ้าอย่าเว้านะ ขนาดพี่น้องแม่เรามายืมข้าวนะ <laughs> ก็ยังมายืมข้าวกินนะ ปีที่แล้วนี่ว่าข้าวเน่าเนาะ พี่น้องอีแม่ บัดพอมาส่งแหละ มาส่งหลุดข้าวหั้นนะคือแบบเอา
มาส่ง
เอาไปห้ากระสอบกับสองถัง แต่พอมาสะ มาคืนแหละ
ได้
คืนแต่ห้ากระสอบ
โตนสี่ร้อยเก้าสิบห้าโลอีกห้าร้อยก็ได้ห้าร้อย
อืม
เกือบต้นครึ่งนะฮะ
ดี
พอแล้วไปขายอีกบัดหมู่ขายเด้มันขึ้นโลซาวบาทแสนใช้ขายปะเนี่ย
ขายไปต้นกว่าๆอืม
แม่นแหละ
อืม
<laughs> ป๊าดมื้อนี้นะ
ส่วนนี้ก็เอาไว้อีกพู้นแหละปีหน้าอีกพู้นตุ้ย
อืม เลารับทรัพย์ไปเต็มเต็มเลยนะ
เขาไล่เขาไล่เราก็บ่หนีแล้วเราเป็นหนี้ก็บ่จ่าย
หนึ่งหมื่น
เขาบ่กล้าไล่ดอกเฮ็ดนำตะอึตะแอะปานนี้ และซุมเจ้าน่ะก็ไปอัดเฟืองนำเขาหรือว่าหยัง เขามัดเขาขนแล้วเบิดแล้ว
อืมแล้วบ่แล้ว
เป็นเจ๊สักวันค่ะ นับเงินให้เบิ่งเลยนะคะ
หนึ่งหมื่นเนาะ
แม่
นี่ค่ะ <laughs> วันนี้เจ๊เล่นะคะ
สิได้เป็นเจ๊ บ่ฮอดมื้อเออ
เออ
สี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาท
โลดอุ๊ยทอนอยู่เนาะ
อืมทอดแต่ห้าสิบบาท
ไปหามาทอนด่วน
บ่ทนบ่ได้บ่
เอ้อ โธ่ บ่ทอนก็ได้คะแนนตักข้าวเพิ่มให้เขาเจ้า
เนาะตะวัน
<laughs> อีหลีได้ห้าสิบบาทนะกะ
แม่นเหรอ
สองจอกก็พอดีแล้ว
แม่น
โอ้ย แต่ว่าเรามีแนวได้นะปีนี้นะทุกคนขายข้าวไปออกรถอัดเฟืองพู้นน่ะ เออบ่ธรรมดา
ถึงสิถึงสิมีหนี้แต่เราก็มีแนวได้เนาะ
เนาะ เป็นเจ๊แหล่อีหลีเด้อ
แม่น
บ่ได้เจ๊แต่ชื่อเด้อบัดนี้หั้น เออ
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ทุนบ่หาเทืองก็ยังบ่ได้อยู่
มันอาจสิบ่ได้ภายในปีนี้
เออ
แต่มันก็ใช้ได้หลายปีน่ะ
แม่นก็อาศัยรายปีเอา
อืม เพราะว่าปีนี้นะคือเพิ่นไปออกมาหล้าแรงแหละทุกคน
มื้อนี้ได้หมื่นหมื่นห้าหมื่นสี่เกือบหมื่นห้าเนาะตะวัน
เดี๋ยว สี่
แม่น
เดี๋ยวร้อยนะ
ใส่ก็มื้อน่ะหมื่นเจ็ดเนาะปีนี้ออกอยู่
เกือบสามหมื่นเลย
เกือบสามเลย
ป๊าด เงินขาย
สามหมื่น
โอ้สามหมื่น
ข้าวนะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นปลายแล้วแม่นบ่
สามหมื่นสองเลยปีนี้
เนาะ
แม่น
โถโถโถ
แต่บ่เห็นตัวเลขเด้บ่ว่าหายไปไสให้ไปเบิ่งนำน้องรักเด้อคือพันหมื่นหนึ่ง
ปีนี้เราขาย เอ อ สาวหลักป่นไปแล้วพี่น้องไปซื้อหัวโพน <laughs> ลูกสาวกก
ปนก็ปนหลายโพดบ่หลักหมื่น
เออ
ก็มีแนวได้เนาะ
เนาะ ปีนี้เราขายข้าวได้สามหมื่นสองนะทุกคน โอ้ย เรายังหลุดเจ้าเลยนะนี่นะ ปีหน้าเราต้องเฮ็ดนาเพิ่มแหละ
โอ้ยแต่สิหลุดยังโหเจ้าไปไปฝากธนาคารไว้ดอกมันก็ออกอันนี้ดอกมันอยู่ไสแหละ
บ่มีออกเลยจกมาใช้เบิดเลยเด้ <laughs> ขายข้าวได้หมื่นเดียวซ้ำวะ
ตะวันได้เฮาก็ได้หมื่นหนึ่งเด้เนาะ
แม่น
โอ้จักหน่อยลงนานแล้วก็ขายใหม่อีกแล้วก็แข่งเข้าไป
ได้ได้ขึ้นเหล้าหลายแล้วสิ
อืม
อืม ขึ้นแล้ว เราขายไปสามสิบกระสอบเลยเนาะ
แม่น
โตนไป
ก็ขึ้นเล้าอยู่ ก็ขึ้นเล้าอยู่ร้อยกระสอบ เพราะว่าปีนี้มันได้ร้อยสามสิบเดะ
เราขึ้นร้อยกระสอบอันเพื่อนั่นแล้วขายอีกเป็นโตนสองโตน
บัดใกล้ใกล้ยามนาก่อนจั่งสิขายอีก
แม่นจะสิมาหายเอาใหม่
ใส่ใส่สิลงนาก่อนคันมันเหลือคันมันเหลือ
<laughs>
เหลือ
อยู่
โอ้ยมันต้องเหลือข้าวน่ะจนเพียงคือ
อยู่แล้วเนาะตะวันมันบักหลายหนึ่ง แม่น
จักสิกินหยังกะด้อ
ก็บ่ใช่ โอ้ยซื้อน้ำมัน
อืม
แม่นละขายลงหน้าพอได้ดู
รวมแล้วก็เบิดหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นพอได้ลงนาน่ะก็ได้
แม่น
แม่นอยู่
ถ้าเฮากันแหละมีแต่ลงทุน
ป้าพี่น้องสวรรค์สิลงทุ่งแล้ว
ยังบ่ได้อาบ
โอ้ยบ่ต้องอาบดอกเป็นเจ้ซะอย่าง วันนี้นะมีเงินนะตัวหอมนะ
อืม
<laughs>
สิเป็นได้ครึ่งมื้อ
เป็นเจ้เครื่องมือพี่น้องเพิ่นขายข้าวไปออกรถอัดเฟือง
ครึ่งมื้อเลยพี่น้อง
แต่ว่าปีนี้นะถือว่าเลาหมานนะ เลาไปเฮ็ดนาเขาเจ้านะรวมแล้วนาเขาได้จักกระสอบปะ
เก้าสิบกระสอบ
ป๊าด ขนาดเฮ็ดครึ่งเดียว
อ่าให้ครึ่งหนึ่ง
ได้เก้าสิบกระสอบพี่น้องความงาม
คิดว่าได้บ่สี่ห้าสิบกระสอบนะมันก็บ่ได้หลาย
แนมเบิ่งน่ะอยากคือมันบ่หลายบ่ แต่ว่าหมากมันเป็นหมากเป็นเม็ดเนาะ
มันก็บ่หลาย
มันคล้ายคล้ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยน่ะ มันแทบสิบ่ค่อยมีข้าวลีบ
มันก็บ่ได้หลายเดะกับครึ่งนึงน่ะก็เออมันแค่นามันทางใหญ่แน่
อืม ครึ่งหนึ่งได้เก้าสิบกระสอบพี่น้องคิดเบิ่งขนาดผู้เจ้าเขาน่ะเฮ็ดเบิดทุ่งน่ะบ่ฮอดฮอดเก้าสิบ เขาคั่วบ่ได้
แม่น
เขาบ่ได้คั่วบ่ได้ถึงมันนะ และปีนี้น่ะ ปีหน้าเลาสิหว่านเบิด เลาเห็นป้าแหล้เฮ็ดนาแล้วได้ข้าวหลายแล้วปีหน้านะเขาบ่ให้เฮ็ด <laughs> เขาสิเฮ็ดเองจ้า ป้าลงหนองก่อนเรา
ไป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 
เด็กๆน่ะไปแล้ว
น้ำยังบ่ได้อาบน้ำบ่ทันล้างไผอยู่เถียงซะบ่น่ะ
ไม่ต้องล้าง อีแม่เฒ่ามั้ง อันนี้เป็นตูบน้อยคอยทางหรือตูบน้อยคอยฮักพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง พู้น อีพ่อเอาผ้าห่มมาปะไว้แล้วก็เอาหมอนพร้อมเนาะ อีแม่ว่าสิเอาบักกล้วยแล้วก็เอาตุกน้ำมาไว้พี่น้องเนาะ เพราะว่าคนย่างกายไปกายมาก็สิได้มานั่งซนห่มหรือว่าขึ้นไปนอนหลิ้นก็ได้เนาะ แล้วก็มีน้ำให้กินพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวลงตามหลัง นี่แหละพี่น้องเนาะ สถานีต่อไปก็คือเกียมสิปลูกแหละ หลายๆคนก็แนะนำสวรรค์ให้สวรรค์น่ะเอาดอกไม้เข้ามาปลูกแม่นทุกคน อันทางหน้าตูบอิหยังนี่ก็เว้ากันอยู่ปรึกษากันอยู่เนาะว่าสิหาหยังมาลงแต่ว่าไปทีละขั้นตอนจ้าเนาะ จั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะที่ให้คำแนะนำสวรรค์หลายๆอย่าง ให้หาต้นหมากม่วงหมากพร้าวหมากหยังมาปลูก โอเคทุกคน จัดไปค่ะ สิปลูกจนมันฮอบ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิบ่ให้คะน้ามันว่างเปล่าเนาะ ตอนนี้กำลังเอาน้ำเข้า นี่ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำลงนาไร่ใหญ่พี่น้อง แต่สวรรค์อยากให้ทุกคนลุ้น ยังอุบไว้อยู่บ่ทันอยากบอกว่าสิปลูกหยังตอนต่อไปนะเนาะ เอาลงให้มันซุ่มก่อนแล้วก็สถานีต่อไปเราจั่งสิเกียมปลูกเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ นี่ บางคนก็บอกว่าให้เราหว่านข้าวเฮ็ดนาแซงเลยเนาะ แต่รอลุ้นนะคะ ว่าเราสิหว่านข้าวบ่หรือเราสิหว่านอิหยังกันแท้เนาะ ป้าสิปลูกหยัง ป้าสิปลูกบักข้าวโพดพี่น้อง ปลูกใส่นาเพิ่นเอง แต่ว่าแถวนี้นะมันก็อันนั้นนะ ดินมันยังซุ่มอยู่ นาแถวนี้นะดินซุ่มเบิดพี่น้องตั้งแต่แถวก้นหนองหรือว่าแถวนาสวรรค์นี่นะลงไปฮอดอันแถวใกล้ๆต้นกระเดาแถวต้นกุงนี่คือซุ่ม น้ำมันซึมออกมาแต่หนองแล้วเนาะ อืม ฮอดกกบก แล้วก็ภาคทางน่ะไปทางเรือนปลาล้านน่ะซุ่มเบิด <laughs> แต่ว่าสำบายอยู่ถึงว่ามันสิบ่มีรั้วแต่ว่าเราสิเอาลวด เขาหยังเกาะไฟช็อตลวดไฟฟ้าน่ะมาล้อมไว้ทางลุ่มมันบ่ให้งัวเข้าก็ส่ำนั้นแหละ เพราะว่าทั้งสองขอกข้างน่ะมันมีรั้วเบิดแล้วพี่น้อง พร้อมปลูกเลยจ้า ผู้ใดมักบ่อนใดก็ปลูกบ่อนนั้น คันเจ้าบ่อยากขุดเจ้าก็เดี๋ยวนี้ป้ามาปลูกไอ้นาไร่ใหญ่เรานี่ก็ได้
ว่าบ่น่าจะปลูกอันนั้น
<laughs>
ปลูกดอกไม้บ่เลยว่ะ
อืม
พ่อเจ้าก็โทรคือกัน
จักจักสิได้ลงหยังกันแท้แหละเนาะบัดเอาน้ำเข้าแล้วมีแต่ผู้อยากลงสงสัยเครื่องของปลูก อีพ่อนี่นะจักสิได้ปลูกไร่ไร่นี่นำสวรรค์หรือบ่เนาะพี่น้องบางเทื่อก็อาจสิบ่ให้ปลูกเพิ่มเพราะว่าสวรรค์สิปลูกสิ่งที่สวรรค์อยากปลูกหั้นนะเนาะของลาวน่ะทุกคนก็บอกว่าให้ปลูกหมากโมแหน่นั่นนี่พี่น้องปลูกหลายอย่างแหละย้านครัวบ่ไหวเนาะก็บ่อยากให้ปลูกหลายเกินแรงเจ้าของเพราะว่าการที่เราปลูกหลายหลายนะมันก็ต้องครัวต้องดูแลมันพี่น้องเนาะถ้าปลูกแนวง่ายคือจั่งบักถั่วดินนะก็ไคแหน่เราใส่ฝุ่นแล้วก็เอาน้ำเข้าโลดเนาะหมากข้าวโพดนี่เป็นอิหยังที่ครัวยากแรงแต่ว่าเราก็ปลูกตั้งสองไร่นาพู้นเดะก็อยากให้ค่อยค่อยเฮ็ดไปเอาเท่าที่แรงเจ้าของไหวนะจั่งสิบ่ได้เมื่อยเฮ้ยงามเดะพอได้แยงเช้าแยงแลงพอมีตูบมาตั้งอยู่นี่นะลมก็เย็นพร้อมปะเราสิลงหนองแล้วนี่ลงกับพรไซค่ะถือเบ็ดพร้อมโอเคทุกคนคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อมื้อคืนนี้เด็กๆมางันตูบให้สวรรค์พี่น้องมื้อนี้อีพ่อเอาหมอนกับผ้าห่มเตรียมพร้อมมื้อแลงมาอีกบ่มื้อแลงเออว่าซั่นได้บ่อนนั่งลิ้นใหม่แล้วสิมอนพรไซน้องทำแล้วก็น้าบ่าวพากันมานั่งลิ้นอยู่พี่ปะลงทุ่งโอ้บรรยากาศวอยๆคัก